บ่กล้าถ่ายให้เห็นหน้าเพราะว่าจะใส่เสื้อมีโลโก้ ผมกับใส่เสื้อมีโลโก้กัน ครับ เมนูต้มไก่ครับมื้อนี้ครับ ต้มไก่ครับ ใช้เตาฟืนเตาถ่านครับมื้อนี้ครับ เตาฟืน ต้มน้ำใส่สมุนไพรไปเรียบร้อยแล้ว ครับ ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ แค่นั้นเองครับ นี่น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับ ก็ใส่ไก่ลงไป อันนี้ก็รอให้ไก่แบบสุกครับ อันนี้ไก่ก็เดือดเปื่อยได้เต็มที่แล้วครับ ใส่ผงชูรสลงไปครับ แล้วก็เมื่อกี้เฮาใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วครับ ก็จะเติมน้ำปลาไปหน่อยนึงครับ น้ำปลาหน่อยนึงครับ โอ้ ควันครับ น้ำปลาครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็ใส่แค่นี้ครับ แล้วก็รอเบิ่ง
พอ พอ
เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยอีกจักหน่อยนึงครับ ตอนนี้จริงๆต้องประมาณสัก 30 นาทีต้ม ตอนนี้เฮาต้มประมาณ 20 นาทีแล้ว ยังบ่เปื่อยดีปานใดครับ รออีกจักหน่อยนึงครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วครับ ใส่
นั่นแหละ
ต้นหอมผักชีครับ ใส่เลย ครับ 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 แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ครับ เมนูนี้จบครับ เราก็พร้อมจะรับประทานนะครับ ต้มไก่ ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องครับ แล้วก็มีน้ำพริก นี่ข้าวจ่าชัยนี่ครับ เรียกกัน ข้าวผมส่ำนี้ครับ บ่หลายหรอกครับ สวดครับ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย ยังแซ่บเลยตัวนี้ จ่าชัยกินครับ บ่กล้าถ่ายให้เห็นหน้านะครับ เพราะว่าจ่าชัยใส่เสื้อมีโลโก้ ผมกับใส่เสื้อมีโลโก้คือกันนะครับ เบิ่งเอาครับ คนหิวข้าวนำเด้อ หิวข้าวก็ไปหากินเด้อครับพี่น้องครับ